โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Thai River Wonders นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 5,500 กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวเวลานี้ผมจะประเดิมที่ bet 50 เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่388โกนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ดูซิว่าเกมแรกผมจะรอดหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมช่องผมเมื่อวานก็แจกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันอีกนะครับ จะลงเป็นช่องไหนก็ฝากไปกดติดตามเพจผมไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ เกมนี้ก็มีให้ซื้อฟรีเกมด้วยนะครับ ใช้แค่ scatter 4ตัวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะดัน bet 50 ไปก่อนแล้วกันเนาะ ดูซิว่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ลงให้เลยก็อาจจะซื้อให้ดูสักไม้2ไม้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ไปลุยกันต่อเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นเดือนเกิดนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกกับ388โกนะครับ รับฟรีไปเลย 500 นะครับ สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับทำ turn ให้ครบ 5 เท่าก็สามารถถอนออกมาได้แล้วนะครับแค่นี้ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่ 3 บาทนะครับ แต่ก็แล้วแต่บางเกมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมีอีกหลายโปรโมชั่นมากนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็รีบเข้าไปตามกันได้นะครับ มาลุยต่อเลยนะฮะทุกคน โอ้โห รอบนี้เข้าลายที่สวยมากนะครับ มาคอมโบคอมจอยไหลยาวว่าวสอยมาเพื่อนผักกาดมาแถว3โอ้ยเรียบร้อยทุกคน เจอแค่ชุดนี้ก็จุกแล้วนะฮะ มาแตกหมื่นนี่ผมเลิกเลย ตอนนี้ขึ้นมา 9,000 แล้วนะฮะ ได้เป้า เอาหน่อยเพื่อน10มา บื้อเข้าให้ยังไงต่อ ยังไงต่อครับทุกคน โอ้โห คอมโบไหลไม่หยุดเลยนะฮะ โอเคครับผม รอบนี้ก็บวกมา 6,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมา 9,000 กว่าบาทนะฮะ โอ้โห ทุกคนเล่นแป๊บเดียวนะ มาเดี๋ยวผมจะดันให้มันถึงสัก10,000แล้วกันเนาะ ถ้าได้ก็เลิกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไปต่อไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวผมจะซอฟทุนไว้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าไปได้สวยนะฮะทุกคน โอ้โห scatter อะไรครับ จะลงให้หรือเปล่านะ แค่4ตัวเองนะทุกคน ไม่ลงให้ก็น่าจะซื้อนะครับ อ้าว ดอกนี้ยังไงครับ ยังไงต่อ โอ้โห บวกมา800กว่าบาทนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลอง bet 200ดูแล้วกันเนาะ ดูซิว่ามันจะลงให้หรือเปล่า มาสักทีเดี๋ยวเพื่อน แตกนอกก็ได้นะครับ แตกหมื่นนี่ผมเลิกเลยนะ มาตอนนี้ scatter ลงมาแล้ว2ตัวนะครับ ได้เปล่า ขอแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน ยังไงครับ ยังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห1ตัวเท่านั้นนะครับ นาทีทองแล้วนะ จะได้เปล่า จัดหน่อยพี่ชาย ดอกนี้เชดโด ชุดใหญ่ครับทุกคน เจอแบบนี้ก็หวานสิครับ ถ้าได้ลุ้นเข้าฟรีต่อเนี่ยผมว่าบันเทิงแน่นอนนะ ไม่รู้ว่าจะลงให้หรือเปล่า แต่ว่าถ้า combo ไหลต่อขนาดเนี้ย เรียบร้อย โอ้โห ทุกคน สุดจริงครับผม มารอบนี้บวกมา 9,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกับ free game กันต่อเลยดีกว่านะครับ บอกเลยว่า free game รอบนี้คือชิลมากนะครับ เพราะว่าจบ free game รอบนี้ก็คือเลิกแน่นอนนะ ดูซิว่ามันจะบวกเพิ่มให้หรือเปล่านะครับ โอ้โห เปิดมาดอกแรกก็รู้เรื่องแล้วนะฮะ ดูทรงเหมือนจะฟรีเกลือนะทุกคน โอ้โห เชดโด ฟรีเดียวรู้เรื่องครับ บวกมา 9,000 กว่าบาทนะทุกคน แหลมเลยครับผม มาตอนนี้เพิ่มคูณเป็น7แล้วนะฮะ ไป ไหลไปให้สุดเลยเพื่อน ไปให้สุดเลยเพื่อน ยังไงต่อ มีเท่าไหร่ไหลมาให้หมดนะครับ โอ้โห รอบนี้บวกมา 7,900 นะฮะ มา 3 รอบสุดท้าย สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับบอกเลยว่าเกมตลาดน้ำวันนี้ สุดจริงแน่นอนนะฮะทุกคน bet 200นะ โอ้โหตอนนี้ได้ win มาประมาณ 30,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ มา2รอบสุดท้าย ตายเปล่า โอ้โห โอเคครับผม free game รอบนี้ก็บวกมา 24,000 กว่าบาทนะฮะทุกคน มาตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมา 40,000 แล้วนะครับผมว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ